นี่คือเรื่องราวของร้านหน่ำเด่า ข้าวมันไหหลำแท้ๆ เก่าแก่ประจำเมืองสงขลา ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งของเมืองสงขลา มีร้านห้องแถวเก่าแก่ที่เก็บรักษาตำนานอาหารไว้กว่าครึ่งศตวรรษ นี่คือร้านหน่ำเด่า อดีตภัตตาคารไทยจีนสไตล์ไหหลำแห่งแรกของสงขลา มีอายุกว่า ห้าสิบ ปี หน่ำเด่าเคยเป็นภัตตาคารใหญ่บนถนนนางงาม ทำอาหารจีนและอาหารฝรั่งด้วยฝีมือเถ้าแก่พ่อครัวชาวจีนไหหลำ สะท้อนความเฟื่องฟูของสงขลายุคนั้น แต่เมื่อเถ้าแก่จากไป ป้าจบผู้ช่วยแม่ครัวคนสนิทได้ไหว้สัญญาว่าจะทำต่อจนกว่าจะทำไม่ไหว และนั่นคือสิ่งที่เธอทำมาตลอด ป้าจบฝ่าฟันผ่านยุคสมัยแห่งการแข่งขัน ยืนหยัดเก็บรักษาสูตรดั้งเดิมไว้ จุดเด่นของร้านคือไส้กรอกหมูใส่ตับที่ป้าจบทำเองด้วยมือใช้ไส้หมูจริง ตากแดดผึ่งไว้หลายวันก่อนนำมาขาย ได้รสชาติเนื้อตับละเอียดมันๆที่หาได้ยากในปัจจุบัน พร้อมด้วยหมูกรอบและหมูแดง เป็ดไก่ที่ใช้วิธีย่างรมควันแบบโบราณ ร้านอาจจะดูเล็กเก่า แต่สะอาดสะอ้านและเต็มไปด้วยความทรงจำ มีป้ายภัตตาคารหน่ำเด่าที่เก่าแก่แขวนอยู่บนผนัง ตัวเลขโทรศัพท์ยังเป็นแค่สามหลัก โต๊ะเก้าอี้ยังคงเป็นของเดิม เก็บรักษาอัตลักษณ์ของยุคสมัยที่ล่วงเลยผ่านไปแล้ว หน่ำเด่าไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่เป็นพยานประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลา เป็นความทุ่มเทของป้าจบในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ที่รักษาสูตรและวิธีการทำแบบเก่าแก่เอาไว้ ก่อนที่วันหนึ่งมันจะหายากยิ่งขึ้นไปอีก หากคุณได้มาสงขลาอย่าลืมแวะชิมรสชาติแห่งตำนานที่นี่นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดติดตาม แล้วเราจะเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ